สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เอาป้าแพแม่ดอกรักกลับคอกแล้วนะคะ ออกมาอาบน้ำนะคะ วันนี้นะคะ ดูป้าแพเดินกับแม่ดอกรักมาแล้วค่ะ วันนี้อากาศก็ร้อนนะคะพาน้องมา อาบน้ำเล่นน้ำนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เปิดน้ำใส่อ่างให้ กินแล้วนะคะ ให้แม่ดอกรักกินเชือกข้างนี้นะคะ เพราะ อยู่สองเชือกแย่งกันกินนะคะ ก็เลยแบ่งคนละสายนะคะ ไปคิด ก็คงจะคันนะคะ ให้เขาอาบน้ำเล่นทรายนะคะ ให้ เย็นๆนะคะ แม่ดอกรักเป็นช้างที่กินน้ำเยอะนะคะ กินน้ำเยอะมาก วันนี้เราก็ได้สั่งเสาเหล็กมาแล้วนะคะ ที่เงินที่ ค่าคะแนนนะคะที่ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องนะคะที่ ส่งส่งมาช่วยแม่ดอกรักนะคะทำกันศาสตร์นะคะ เราก็ได้ไปสั่งเหล็ก มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะนี่เลยค่ะเหล็กที่ เราสั่งมาที่ได้คะแนนจากแม่แม่นะคะ สั่งเหล็กมา เสาแล้วก็เหล็กด้วยนะคะพรุ่งนี้ ช่างเขาจะมาดูนะคะ จะมา ดูแล้วก็ยกเสาให้ขุดหลุมยกเสาให้ด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันเสาร์เราก็จะได้ ไลฟ์ ต่ออีกนะคะวันเสาร์ แม่ก็ขอขอบพระคุณ แม่ทุกท่านนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้แม่ดอกรักทำกันศาสตร์นะคะ แม่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยววันเสาร์เราก็จะไลฟ์ไปอีกนะคะ ว่าจะให้ช่างมาดูว่าจะเหลือ เหล็กกี่ตัวนะคะเหลืออีกหลัก คะแนนเท่าไหร่นะคะ แม่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ขอให้แม่ทุกท่านที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ ขอให้ ครอบครัวรุ่งเรืองนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็ไปดูสาวๆอาบน้ำกันนะคะ นี่ป้าเพนะคะ ให้กินคนละเชือกก่อนนะคะ เพราะว่า แย่งกัน ทำไมไม่เอาสายตัวนู้นน่ะ ถึงหรอ บรรยากาศก็ร้อนมากนะคะนี่ ฝนจะตกก็ไม่ตกนะคะ อันนี้ก็เลย เอาน้องๆเข้าคอก แต่สามโมงนะคะ เพราะอากาศร้อนมาก ให้น้องมาอาบน้ำเล่นน้ำนะคะวันนี้ แม่ดอกรักก็ จะได้คอกเลยนะคะ เราได้สั่งเหล็กมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างจะมาดูนะคะ จะมาขุดหลุม เสานะคะ เวลาเดดนะคะตอนกลางวันนะคะ จะส่งอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มี ร่มอยู่นะคะนี่ เวลายังกลางวันนะคะแดดจะส่องถึงทะลุคอกเลยนะคะนี่ ไม่มีร่มให้ แม่ดอกรักอยู่นะคะ
มานี่มา มา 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 นี่ เดี๋ยวนะ มาให้มา
ดูแม่ดอกรักก็นอนเล่น น้องเล่นดินทรายนะคะ
เฮ้ย
ถ้าปล่อยให้น้องเล่นน้องเล่นแรงมากนะคะนี่
ลุง ลุง
เล่นเหมือนเด็กๆเลยนะคะนี่ สองสาวนะ เล่นเหมือนน้องทองคูณเลยค่ะ เพราะนี่นะคะ ด้านที่เราจะ ต่อกันสาดนะคะ ตรงด้านนี้แหละค่ะ ที่คุณแม่ถ่ายให้ดูนะคะ มันจะมีแสงแดดส่องทะลุเลยนะคะ ด้านนี้มันโล่งนะคะ ไม่มีอะไร บังเลยนะคะ แล้วคอกช้างก็สูงด้วยนะคะ เวลาฝนมาก็สาดเปียก แม่ดอกรักหมดเลยนะคะนี่ เราก็รู้สึกสงสารน้องนะคะ เวลาน้องถึง เวลาฝนตกเปียกน้องจะไม่นอนนะคะ ยืนทั้งคืนเลย คุณแม่ก็นึกสงสารน้องเหมือนกันค่ะ ก็มาถ่ายน้องสองเชือกข้างหน้าบ้านให้แม่ ชมนะคะ แม่ดอก ชบาแก้วกับน้องทองคูณนะคะ น้องทองคูณครับ คุณแม่จะได้กันสายนะครับ น้องทองคูณเรานะครับ นี่คุณแม่ก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะนะคะ ปลูกดอกไม้ นี่ปลูกดอกไม้ไว้ให้ น้องชบาแก้วกับน้องทองคูณนะคะ นี่ต้นชบา ดอกสีแดงนะคะ แล้วก็ต้น กระดุมทองสีเหลือง นี่กระดุมทองค่ะ ดอกคุณนายตื่นสาย ดอก ดาวเรืองนะคะ ค่ะดอกดาวเรืองนะคะ คุณแม่ปลูกไว้ หน้าบ้าน ปลูกหน้าบ้านให้น้องชบาแก้วกับ น้องทองคูณนะคะ เวลาคนเดินผ่านจะได้ดูสวยงามนะคะนี่ อันนี้ดอกอะไรคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่คุณแม่เอามาแต่ มาแต่ภูวัวนะคะ ตั้งแต่ไปเลี้ยงน้องชบาแก้วคุณแม่ได้ชำมาไว้นะคะ เห็นดอกมันสวย ที่บ้านไม่มีก็เลยชำมาปลูกที่บ้านนะคะนี่ คุณแม่ปลูกเยอะแยะเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ น้ำลดตัวให้เย็นๆนะคะ แล้วเขาก็เอาทรายโรยตัวนะคะเนี่ยโรยตัวนะคะ ให้มันชุ่มฉ่ำผิวหนังนะคะนี่ สวัสดีค่ะป้าเพคนสวย สวัสดีค่ะก่อนที่ลูก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แม่แม่คนไหนเข้ามาชมก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลาย ทองคูณเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ